สวัสดีครับสวัสดีนะักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับกลับมาพบกับวิชาภาษาไทยและครูบอสอีกแล้วในวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านกาันเป็นการอ่านอาขยานบทหลักจากเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครกันนะครับก่อนอื่นเลยให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาและเปิดไปในหน้าที่36นะครับเราจะมาฝึกอ่านอาขยาน พ้พรรอมๆกัันนะคบเรียนครับอาขยายบทนี้เนี่ยเป็นตอนที่พระเจ้าตานะครับมาช่วยสุดสาครเอาไว้ตอนที่สุดสาครเนี่ยตกลงไปที่โ้นหิวนะครับเนื่องจากโดนอะไรครับเรียนโดนฉีกเรือใช่ไหมครับผลักตกลงหิวไปซึ่งก่อนที่เราจะไปอ่านกันนะครับเรามาทําความรู้จักกับอาขยานบทนี้กันก่อนดีกว่าขยานบทนี้นะครับ เป็นรูปแบบกรอนแปดหรือว่ากรสุภาพนะครับดังนั้นเราต้องรู้จักการแบ่งวักการอ่านกรอนแปดนะครับกรอนแปดเนี่ยในหนึ่งวักจะมีแปดถึงเก้าพยางนะครับเวลาที่เราอ่านเนี่ยถ้ามีแปดพยางเราจะแบ่งออกเป็นสามพยางสองพยางและสามพยางอย่างเช่นสีเขียวนะครับที่ครูทำไว้บัดเดียวดังง่าง,งเงงบงังเวงแวว บัดเดียวดัง3พยางงังเงยง2พยางวังเวงแววสามพยางแบบนี้นะครับและถ้าวักนั้นเนี่ยมี9พยางเราจะแบ่งเป็น3พยางสามพยางและ3พยางเหมือนสีแดงสีส้มให้ครูทำไว้นะครับประคองผา3พยางขึ้นไปจน3พยางบนบันพด3 3พยางนั่นเองนะครับ อาทีนี้ถ้านักเรียนพอเข้าใจแล้วเรามาเริ่มฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับมาครับนักเรียน1 2 3บัดเดียวดังงั่งเงีงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะเงหาเห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบันพศ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเทววันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามานดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรักรักมั่งชังชังต่อให้รอบคอบคิดอ่านหน้าหลางหนาะรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรัเป็นศักดิ์สพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตาอ่าเก่งมากครับนักเรียนนักเรียนครับทีนี้ครูจะมาแปลทีละวัคให้นักเรียนได้ฟังกันเลยนะครับบัดเดียวดังงางเง่งวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงะหาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบานโพธอ่านักเรียนครับเสียงง่างเงิง เป็นเสียงระฆังนะครับที่พระโยคีหรือว่าพะระฤาษีเนี่ยถือไว้ดังก้องกังวานนะครับจนสุสาครเนี่ยสะดุ้งตื่นแล้วก็มองหาเห็นท่านโยคีนะครับขี่รุ้งมาแล้วก็ประคองสุสาครเนี่ยขึ้นไปบนบรรพตบรรพตคือภูเขานะครับนักเรียนแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดอ่าท่อนนี้นะครับท่านยูคีเนี่ยสอนสุสาครว่าอย่าไว้ใจมนุษย์นะครับเพราะจิตใจมนุษย์เนี่ยมันยากแท้อย่างถึงเนาะมันลึกลับซับซ้อนนะครับถึงเทาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่โคตรเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนอ่าท่อนนี้เขาเปรียบเทียบนะครับว่าถึงเถววันเนี่ยนักเรียนรู้จักเถาวันไหมครับ ถาวันที่อยู่บนต้นไม้อ่ามันพันเกี่ยวกันซับซ้อนมากมายเลยนะครับมันก็ไม่ซับซ้อนเท่าจิตใจของคนเราเนาะมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลอ่าเท่าน,นี้นะคะบ,บอกว่ามนุษย์เนี่ยมีที่รักอยู่สองสถานสองที่นั่นก็คือใครครับนะักเรียนบิดาและมารดาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาท่อนนี้บอกว่าพึ่งพ่าตนเองนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาเราเนี่ยต้องคิดก่อนที่จะพูดนะครับคิดก่อนที่จะเจรจากับผู้อื่นเนาะแม้นใครรักรักมกั่งช้างช่างต่อ ให้รอบคอบคิดอ่านนะ่าร้านหนาะเท่านี้เนี่ยแปลว่าถ้าใครมาทําดีกับเรานะคะเราก็ควรทําดีกับเขาต่อไปส่วนใครที่มาร้ายใส่เราเนี่ยเราก็ไม่ควรโต้อตอบไม่ต้องไปสนใจนะคะแปละให้เราเนี่ยรู้จักรอบคอบนะครับรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีอ่านักเรียนครับเท่านี้เนี่ยสำคัญมากเลย รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชานั่นก็คือให้เราเนี่ยรู้จักศึกษาหมั่นศึกษาเร่าเรียนนะคะเพื่อที่จะนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีพอสิทธรริคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยโคีหายวับไปกับตาเท่านี้บอกว่า ฤๅษีเนี่ยบอกให้สุสาครไปตามเอาไว้เท้านะคะพอพระฤสษีพูดเสร็จปุ๊บรูปโยคีหรือว่าตัวเนี่ยตัวพระโยคีเนี่ยก็หายวับไปกับตาเลยอ่านักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับอ่าถ้านักเรียนพอเข้าใจแล้วครูมีคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการอนุทขยานเป็นทำนองสนองนะครับอ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนก็ ไปดูคลิปวิดีโอและฝึกท่องตามพร้อมๆกันไปได้เลยครับปันยังไงบ้างหลานเริ่มอ่านคล่องกันแล้วใช่ไหมต่อไปเรามาฝึกอ่านแบบทํานองสนอกกันบ้างดีกว่าพร้อมเรามาเริ่มกันเลยบัตเดียวดังเองวังเองแวว สะดุงแล้วเลียวแล้วสังเอ๋อเห็นโยขี่ขี่รุงพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพพสแล้วสอนว่าอย่าไวาใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกลามเหลือกอำนดถึงเท้าวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไมาอ่คดเหมือนหนึ่งนายนำใจคนมนุษย์นี้ที่รัก อยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้าาแต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแมนใครรัก รักมกังช่างช่างตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะละานนะรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิด ตามไปเอาไม่ท้าเทอเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักสีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา สุดท้ายนี้นะคะนักเรียนครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยกลับไปฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะฝึกอ่านกันให้คล่องเลยเมื่อนักเรียนอ่านจนคล่องแล้วนะคะก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาอวดคุณครูทางไลน์นะครับคุณครูรอรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิชาภาษาไทยกับครูบอสในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ครูบอสลาไปก่อนสวัสดีครับ